วัสดีจ้า เพื่อนๆเคยกินหม้อเมนูรวนหมูทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะ
ทำ
ก็มาเล่นของเล่นกับลูกทำไอติมขนมกันยะโฮยะโฮ สวัสดียังเป็นทางการอีกครั้งนึงนะนี่ก็จะพามาทำอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองจังหวัดสุโขทัยรติเป็นคนสุโขทัยเมนูนี้ที่บ้านเรียกว่าเมนูรวนหมู
จ๊ะ ของ เม
เพื่อนๆที่อยู่จังหวัดอื่นเรียกเหมือนกันไหมจ๊ะเมื่อทำอาหารบ้านๆแล้วถือโอกาสพูดภาษาท้องถิ่นสุโขทัยเลยจ้าใครฟังออกบ้างมอเมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายๆมีส่วนผสมแค่สีอย่างเอกเด็กแดงกินได้หมดเลยจ้าจนกระทั่งคนพอน้ำเดือดแล้วใส่หมูสับลงไปแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาจากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดเองจ้าเป็นอาหารที่อร่อยมากๆอาหารที่พ่อกับแม่ชอบทำให้กินตอนเด็กๆนี่อากาศหนาวด้วยไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเลยทำเมนูง่ายๆง่ายๆแบบนี้แหละคิดว่าอันนี้แหละง่ายสุดแล้วเพราะว่าของในตู้เย็นมันก็มีแค่หมูสับแล้วติจะกินแบบเอาข้าวใส่แล้วก็เอารวนหมูใส่คล้ายๆข้าวต้มแบบนั้นเลยรับรองอร่อยสุดๆเลยจ้าแม่เติมพลังเรียบร้อยแล้วก็มาจัดการกับคนนี้เนี่ยอากาศหนาวเด็กที่โรงเรียนญี่ปุ่นจะเป็นอินฟลูเอนซ่ากันเยอะอินฟลูเอนซ่าก็เขาเรียกว่าอะไรอะไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมประมาณว่าเขากลัวติดต่อกันโรงเรียนก็เลยปิดให้สองวันเป็นหน้าที่ของแม่แล้วจ้ะกว่าจะหมดแต่แต่ละวันจะหาอะไรมาเล่น
ก็ มี ลูกเล็ก โต นี้ เลย เลย นี่ ก็
あれ
กับลูกดีเนาะดูสิยังทำไม่เสร็จเลยก็อยากจะชิมซะแล้วเอาเข้าปากไปแล้วนั่น
ดู
まあ、
อืม
これがもっと大きいのはな。
เอาใช้ให้เต็มๆเลยนะเอาใส่ให้หมดเลยนะ
うん。
ครับ
うん。
อร่อยไหม
うん。
อร่อยครับ
あるか。
จับไปนะ
วันนี้รติก็พยายามใช้ภาษาไทยกับลูกอมโรเข้าอนุบาลญี่ปุ่นได้เกือบเกือบปี
ยอม
พูดภาษาไทยเลยจ้าตอนนี้พูดภาษาญี่ปุ่นมาแหมก็ฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้วโรนำไปไกลมากเลยก็ขนมที่ซื้อมาทำมันก็จะมีหลากหลายเลยนะจ๊ะ
นั่นน่ะเอายางรัดให้ก่อนนะ
うん。怖い。
ฮะ
怖い、わからないよ、俺が。
คือกันไง
อย่างนึงก็ประมาณแปดสิบห้าบาทไทยก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายไอศครีมพิซซ่าซูชิอะไรแบบเราซื้อมาแล้วก็แกะกล่องทำตามขั้นตอนที่เขาบอกไว้ได้เลยจ้าส่วนประกอบที่ใช้หลักๆก็จะมีน้ำอย่างก็อาจจะมีใช้ไมโครเวฟบ้างอะไรงี้
นี้ จ้า อืม ช้อนอยู่ไหนอะ
お、すごい。
โอ้เก่งเก่งเก่ง โอเค
おー、よかった。
อ่าเดี๋ยวกัน
うん。
こよちゃった。
หากใครมาญี่ปุ่นแล้วอยากซื้อไปเล่นกับลูก
こよちゃった。
ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตมีขายจ้า แต่ละซองของขนมนี้มันเป็นขนมกินได้นะจ๊ะทุกคนกล่องเขาก็จะเขียนอธิบายมาหมดเลยค่ะลำดับใส่ส่วนผสมแต่ละชิ้น
ข้าง ค่ะ
มีขั้นตอนบอกสะดวกคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ใช้เวลาอยู่กับลูกได้ดีเลยจ้า
มาก
อยู่ๆก็มีเสียงอะไรดังขึ้นเพื่อนๆ
เอามือทำอะไรอ่ะ
おなや、
ฮะ
おなや、おなや、
โอนารา
おなや。
อ๋อโอนาราคืออะไรอ่ะ
ブッブッだよ。
ปุ
ブーだったよ。ブッブッだった、
ฮะ
だってたよ。待って待って。
เออมาสิมาสิ
まあ。
เทส
พอผสมกวนๆเรียบร้อยแล้วก็อยากจะชิมทุกอย่างเลยจ้า
どうだった
うん。
อร่อยไหม
うん。
อืมปิ้งอ่ะอ่าแล้วมูโรยท็อปปิ้งเองนะ
ขั้นต่อไปเราก็ใส่ช็อกโกแลตทำเล่นไปก็เพลินๆดีนะจ๊ะทุกคนนี่จ้าพอใส่แบบนี้แล้วน่ากินไหมจ๊ะพอเสร็จขั้นตอนสุดท้ายก็จะให้อมโรเป็นคนทำ
คน โอ้โอ้
あ、あ
โอ้อันนี้
これ違った。
เอ้าผิดก็ได้
これはこれ、これはついてないでしょ。
อ๋อこれไง
またこれ作ってないね、にこの。
เออนี่ไง มีแล้วนี่ไง
ええ
แม่ใส่ให้แล้ว
これまたこれ作ってない。
ไอ้นี่ไง สีฟ้าเนี่ยあと作るนะ
うん。うん、食べて、食べてみよ
うん、สองสามいた
う。い、いただきます。
ます。オッケー、美味しいかな。どっちがいいかな。
こっち。うん、うん、
อร่อยไหม
うん。
อืม Good บ๊ายบาย
Good job!
バイバイ。
โอเค。